สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะ พี่น้องเข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวนกนาเจอกับพี่น้องตอนนี้ก็ตอนบ่ายๆบ่ายสองสิบห้านาทีฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตก ข้าวนกนาเพิ่งออกจากงานกับพี่น้อง งานเพิ่งทำเสร็จค่ะ ก็เลยอยู่ในบ้านสี่ชั่วโมง ว่าเออมาแวะป่าหน่อยนึงค่ะพี่น้องมาแวะป่า เพื่อที่จะได้อากาศสด แต่แล้วดูสิพี่น้องฝนตกใส่หน้า Khawnorkna ฝนตกค่ะพี่น้องขาฝนตก แต่ก็มันไม่แรงนะ ฝนตกที่นี่ก็เหมือนมันเป็นเหาะเป็นงอก เป็นงอกนั่นแหละค่ะ พี่น้องขาก็เลยเดินได้ค่ะ เดินอากาศสดหน่อยนึงค่ะพี่น้อง สูดอากาศหน่อยเดี๋ยวกลับไปบ้านกันค่ะ ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะบ้านก็ <laughs> วันนี้ไม่ไปฟิตเนสนะวันนี้ เดี๋ยวก็ไปไปเจอเดี๋ยว Khawnorkna หันกล้องให้ดูนะคะ พี่น้องค่ะ นี้ฝนตก เนี่ยพี่น้องเห็นไหมคะ ขาวขาวฝนตก อากาศปิด อากาศปิด นี่อย่างนี้แหละ ในป่าตอนนี้ก็ยังไม่มากัน ใบไม้ เนี่ยต้นไม้นี้แหละค่ะพี่น้องนี่ต้นอันนี้ที่มีตะไคร้ขึ้นไปนะข้างบนนะเนี่ยต้นอย่างเงี้ย ต้นอย่างเงี้ย ต้นอย่างนี้แหละ มันจะมีเห็ดหูหนู แต่ต้นนี้ไม่เห็นมีค่ะพี่น้องขาไม่มี มีหน่อยหนึ่งนู้นนะข้างในมีอยู่อันเล็กๆอันหนึ่ง ข้าวนกนาเห็นเข้าไป นี่ต้นไม้นี้แหละจะมันมันมันจะมีเห็ดหูหนูกับพี่น้อง เนี่ยต้นไม้พวกนี้แต่ตรงนี้ไม่มี ก็ดูวิวกันไป ดูต้นไม้ล้มสิพี่น้อง ลมแรงนะที่นี่น่ะ เวลาลมพัดลมแรง เนี่ย เห็นไหมคะ บรรยากาศ นี้อีกฝั่งหนึ่งนะ เข้าเข้านกนามาเดินนี้อีกฝั่งนี้ไม่ค่อยมาค่ะพี่น้องนี่เพิ่งมานี่ นานแล้วนะพูดถึงฝั่งนี้ไม่ค่อยมาเลย นี่แหละอุ้ยแรง ฝนแรงค่ะ มีที่ให้นั่งด้วยค่ะ ถ้าคนจะมานั่งนะ เดินเหนื่อยๆ summer อะไรอย่างเงี้ย แต่เวลา summer มันก็มองกันไม่ค่อยเห็นนะคะ พี่น้องคนน่ะ เพราะว่ามันจะมีใบไม้แล้วก็วัชพืชขึ้นเต็ม มองไม่ค่อยเห็น นี่แหละป่าก็อย่างเงี้ย มันหัก นี่เลยค่ะ ลมแรงปีนี้นะลมแรง ป่ามันหัก ต้นไม้หัก ดูต้นไม้ต้นนี้ที่เขาทำสวยพี่น้อง เป็นเก้าอี้นั่งนะนั่นน่ะ สำหรับคนแวะนั่งได้นะ สวยนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> น่ารักนะ ต้นไม้หักแล้วเขาก็ทำไว้คนนั่งได้ค่ะ ก็นกนาเลี้ยวหัวเดินกลับแล้วกับพี่น้องค่ะ มันเงียบ มันเงียบไม่มีคน แล้วก็ฝนตก ฝนตก เดินกลับไปที่รถดีกว่า เดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ฝั่งกระเทียมป่าดีกว่าค่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดหูหนูยักษ์ หูหนูยักษ์แต้เลยเนี่ย ดูสิหันมันย้ายใหญ่ รอบขอนเลยค่ะพี่น้อง โอ้ หูหนูยักษ์ค่ะ เดินฝั่งนี้มีต้นสนเยอะกับพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ใหญ่ ต้นสนต้นอะไรเนี่ย เดินอากาศบริสุทธิ์หน่อยนึงเออะ ทำงานอยู่แต่ข้างในมาสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ อย่างเงี้ยค่ะพี่น้องค่ะ เงียบฝนมันตกค่ะ ดอกไม้สวยๆในป่าค่ะ ดอกไม้ที่เป็นหัวนั่นแหละค่ะ สวยนะน่ารักนะ ดอกมันเล็กๆ มันจะขึ้นมาอย่างนี้แหละค่ะ ทุกปีค่ะ พอฤดูใบไม้ผลิมันจะขึ้นมาค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามมากก็มาค่ะพี่น้องค่ะ ยะ ม้าก็มา <laughs> รถม้าค่ะ ดอกไม้เต็มป่าแล้วค่ะ เดินมาตรงนี้ก็ดอกไม้นี้อีก หอมหอมดอกไม้นี้ค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ม้าที่ผ่านมาคนนั่งอยู่บนหลังม้าก็ถามว่า ติดไหมถ่ายติดไหมหรือเร็วเกินว่าอย่างเงี้ย <laughs> <laughs> เตรียมป่าตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะพี่น้อง โน้นแต่ไม้มันล้ม มันอยู่ริมริมน้ำ โดนไปถึงริมน้ำนู่นแหละมันมี จุดนี้ก็เยอะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมไกลๆโน้นมองยังไม่เห็นต้นมันยังเล็กแต่ไม้อะล้ม ไม้ล้มมาปิดหมดเลยตรงนี้ค่ะพี่น้องเห็นไหมคะ ไม้ล้มมาปิดกระเทียมป่าหมดเลยโอ้ยข้าวนกนาไม่ได้เก็บแล้วตรงนี้ นี่ไม้ล้มมาปิดหมด เนี่ย นู่น หลังไม้นู้นน่ะเยอะมากเลย ปิดหมดเลยเสียดายเนาะ ไม่ได้เก็บแล้วแหละตรงนี้พี่น้อง ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิกับพี่น้องขาดูสวยนะ ดอกไม้ออกไปทั่วเลยเนี่ย สวยมาก หอมด้วยค่ะดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย สีขาวต้นนี้เนาะกับพี่น้องขาข้าวนกนา ไปเดินมาในป่าอย่างที่เห็นนั่นแหละ ได้เห็ดมาเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดหูช้าง <laughs> มันใหญ่เติบขนาดนี้ ดูสิพี่น้องอู้ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่เท่าฝ่ามือ <laughs> ใหญ่หนาตึกเลยเห็ด เมื่อกี้ข้าวนกนาเก็บอยู่แล้วถือถือกล้องมือหนึ่ง แล้วจะถ่าย ไอ้ กิ่งไม้อะมันไปตรงที่ตาค่ะพี่น้องค่ะข้าวนกนาก็เลยหยุดตาย นี่แหละได้มาดูสิพี่น้อง ดูสิหูหนูหูช้างก็ไม่รู้เนี่ย ใหญ่มาก หนาตึกเลย แบบอร่อยมากอะ่ะ ดูสิหนาหนา หนาตึก ใหญ่มาก อ่อนๆ หนาเชียว อุ้ยดูสิเท่าฝ่ามือนะ ใหญ่มาก นี่แหละได้เห็ดมาค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวข้าวนกนาจะล้างแล้วก็ ซับน้ำกับผ้าแล้วก็ตาก ดูสิใหญ่ เนี่ย <laughs> เห็ดหูหนูค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละถ้าถ้าเราไปทำงานบางทีก็นั่นแหละนะอากาศมันก็ไม่ดีนี่ตอนนี้ลมพัดหวือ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 ค่ะพี่น้อง ลมพัดหวือมากเลยแล้วก็แบบทำให้เหนื่อย ถ้าเราขับรถเป็นนะไปไหนสะดวกค่ะพี่น้องแป๊บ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 ขับไปเลย ขับรถอ่ะ พี่น้องถ้ามาอยู่ยุโรปอ่ะ ถ้าขับรถเป็นเองอาจจะดีนะ ถ้าขับรถไม่เป็นไหนเวลาทำโน้นทำนี้ไปแต่จักรยานเนี่ยลมแรงอย่างเงี้ยปีนี้อากาศไม่ดีเลยหน้าหนาวลมแรง ขับรถเออไม่เป็นอ่ะ นั่นเลยเหนื่อยมากเลยไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยจะขี่จักรยานทุกวันอ่ะเป็นไปไม่ได้หมดแรงซะก่อนนะ ก้าวนอกนาว่าแล้วเรายิ่งทำไม่ใช่ทำแต่งาน ทั้งวันอ่ะทำโน่นทำนี่อีกทำกับข้าวทำงานความสะอาดบ้านของตัวเองไหนต้องไปในซูเปอร์มาร์เก็ตอีกกับพี่น้องยังไงก็ใครที่มาอยู่ยุโรปอ่ะ เรียนขับรถจะดีกว่านะมีใบขับขี่จะดีกว่า ถึงง่ายไงเวลาจะไปไหนเห็นไหมกลับจาก กลับจากทำงานมาแวะในป่าเดินหน่อยหนึ่งก็ดีอ่ะพี่น้อง ขับรถเป็นดีกว่าเอาเอาใบขับขี่เอาไว้นะคะพี่น้องค่ะ ทุกๆคนเลยแหละนั่นแหละมันจะสะดวกมันจะสะดวกสบาย บางวันเรา เอ่อ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายอะไรเงี้ยได้ขับรถไปกับพี่น้อง แล้วถ้าเราจะไปไหนก็ได้ไปเพราะว่าบางทีแฟนหรือสามีอ่ะเขาไม่ชอบที่ที่เราไปอะไรเงี้ยหรือเขาไม่สะดวกเราก็ขับรถไปเองได้มันจะสบายกว่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละเห็นไหมมาจอด มาจอดในป่า ได้เห็นมาเยอะโอเคก็น้องนาไปแล้วค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะพี่น้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ